สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ มาเอาปลาอยู่สระ
ใช่หน่อยตัวใหญ่ตัว
สระน้ำ เอาตะข่ายดักไว้อยู่กลางสระน้ำ ได้หลายโตแล้ว บรรยากาศธรรมชาติครับ
ไล่ไปยังไง
ปลูกกระต๊อบน้อยๆ อยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศสวยๆ
ฟังลงหลายๆ เนาะ
เนี่ย เดี๋ยวไปใส่บาตร ฮอดวัดบ่เห็นฮอดกระเด้ากินเสีย
ได้ตู้เย็นไหม
โอ้ย ตายอยากตายยายก็ได้
นะ เจ้าบอกว่าเส้นนี้นะ
นั่นไงไปเด้อ โอ้ได้น้อย
เออ ไปเรื่อย
อันนี้เป็นไว้ไร
บรรยากาศสวยๆ อยู่กลางทุ่งนาครับ มาเอาปลามื้อนี้
บ่มีนักกินดอก บ่กินได้ บ่กินที่ตัวมัน
กินแล้วก็มาจับไปซอยกินไปแล้วไปที่
มา โอเค มานี่ ส่วนเนี่ย
เออ นั่น
ส่วน
อุ้ย อุ้ย
เอา
ตัวนี้แหละ อันเดียวไว้ใส่เกี๊ยวทอดอะ
ไปผมว่าฟัง
มึงก็อย่าเต้นออกไปหลาย ทอดตัวน้อยๆ นะ
เอา
ล่ะ แต่ให้อยู่น้ำกูได้เพราะไว้
อ๋อ จับคมๆ เลย จับดู
ให้จวดจ้าดจวดจ้าด มันถึงว่ามาไกลซะเลยวะ
บ่ บ่
มันลงคักโพด
แน่นอนที่สุด แน่นอนที่สุด ต้องแบบนี้
เอา เอามาแล้วไปไกล
ลงแห้งไกล
ย่างอย่าง ย่างอย่างแห้ง
ย่างมันเปลี่ยนลง
เอาเบิดมือเลยครับลูก ความใจง่ายด้วย
น้ำจังขึ้นง่าย จะฟังอยู่ไปบอกหันน่ะ เออ ขึ้นไปพ้น พ้นนะพ้น เออ
นี่ขึ้นมานี่แล้ว
เออ มันจังเจ้ยกันยังกินจะฟังนี่มันนั่นขึ้นยาก
มันไม้มีแต่ไม้คอยย่าง
เอาปลาหน่อยใส่หมดไปเลยเนาะ
เอาทง
เอาให้ได้เนาะป้าตอง
มาช่วงเที่ยงๆ ก็เลยพาบ่ค่อยสวนไปใด แปลงผัก สองตายายเอาปลา
พอแล้วพอแล้ว หลับกิน เดี๋ยวแบบ
เอาไว้กะท่านเอาไว้จะสองตัวมันจะแพ้จะเจียไว้
โอ้ สิบ่มากินนำกันหรือ
ไปกินอยู่แต่ไว้กินอันมือไม้ที่ใช้เกียร์เฮ็ดปลานั่น
ปลานี่
เฮ็ดปลาสวม
บ่ถึงหรอกมั้ง
คุณเดือนสามเขานัดเรียนมา
เอาก็ค่อยมาเอาอยู่
นั่งบุญน้ำกันน้ำก็ลงแล้ว
อย่าสิว่ามือบุญสิมาเอาปลาเด้อ
น้ำก็มาแล้วสิ
อย่าสิว่ามือบุญมาเอาปลาเด้อพ่อใหญ่บ่มีเวลามาหาเด้อ
ท่านเป็น25ปียาย